เพิ่งตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีผู้ใดไม่ปรารถนาดีตัวโตต่อตัวเองก็แล้วไปอยากเป็นคนยากคนลำบากอยากเป็นคนทุกขก์จนหนโลก ก็อยากไปทําไปใดรอยากดีอยากดีแล้วก็ต้องฝึกตนคนเราอยู่เฉยๆจะให้มันดีเองน่ะไม่ได้หรอกถ้าอยู่เฉยๆมันดีเองเอะมันจะมีใครน่ะเป็นคนชั่วในโลกอันเนี้ยเราคิดดูให้มันดี คนชั่วในโลกนี่ก็เพราะคนไม่ฝึกตนนั่นแหละปล่อยให้กิเลสตัณหามันฉุดคล้าไปตามความประสงค์ของมันตัณหามันบังคับให้น้องกันนอนมันหมดคืนแถมกลางวันนอนอีก มันก็ไม่ได้อะไรแล้วคนผู้นั้นนะได้ตะกิเลสสะสมตะกิเลสให้หนาแน่นขึ้นในใจของตนเพราะฉะนั้นคนในโลกนี้นะลองสังเกตดูคนทุกข์คนจนมีเยอะแยะคนพิกลพิการก็มีมากมาย คนที่จะร่ำรวยมั่งม,มีมีฐานะดีนะนั่นนะมีน้อยเต็มทีน,ะนั่นเราสังเกตดูภายนอกก็ได้แต่คนมันไม่ช่างคิดหรอกเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากแล้วมันก็นเลี้ยวไปอย่างนั้นแหละแต่นี่จะน้อมมาคิดว่าเพราะอะไรหนอมันถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่เอามาคิดกันเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ตื่นตัวกันได้คนเรานะถ้าไปเห็นคนยากคนจนคนวิกลพีการเนะี่ยน้องก็มาคิดพิจารณามันก็รู้ได้ตามทัศนคติในทางระวุทธศาสนานะมันก็เป็นด้วยกรรมคือการกระทำ ของแต่ละบุคคลผู้ใดเกียดคร้านไม่ทำความดีผู้นั้นก็ยากจนนะีผู้ใดเบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์เกิดร้อนให้เสียองค์ะอะไรพวอนี้กรรมนะมันก็ตามสนองเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนที่กระจอกข้อค่อยเสียองค์ฆะ ร่างกายไม่สมบูรณ์หุณสุกเหมือนยังคนผู้ไม่มีกรรมไม่มีเวรอันนี้เราเห็นกันอยู่ดาษตื่นอย่างนั้นคนเราที่มันไม่มีสติปัญญาเนี่ยก็เพราะเหตุเราไม่ฝึกตนอย่างว่านี่เนะี่ยเกียกรตคล้าในการศึกษาเราเรียน เกียจคร้านในการเข้าหาสมาคมผู้มีความรู้ความฉลาดทั้งหลายหาทางหลีกเลี่ยงทำตัวเป็นคนธรรมดาสามัญอยู่ไปเรื่อยๆไปอย่างนี้มันสบายดีนะไม่ต้องออกแรงเพราะว่าการศึกษาเราเรียนก็ต้องออกแรงเหมือนกัน การฟังบุนี่ก็ต้องออกแรงนั่งฟังนั่นบุ่นี่นะมันเกี่ยวแก่การกระทําทั้งนั้นเลยผู้ได้เกียกคร้านแล้วผู้นั้นก็ไม่ทํางานเป็นธรรมดาหน้าที่ของตนมีอย่างไรก็ไม่สนแอบอาศัยแต่พวกอื่นนั่นแหละเป็นอยู่ คนเกียดค้านนะอะไรอะไรเพื่อนก็ทําให้เพื่อนก็นทําความสะดวกให้ตนเองก็คอยแต่จะล้างมือเปิบอย่างเดียวไออย่างนี้แหละคนที่เป็นเช่นนี้แหละเกิดมาในโลกนี้มันจึงยากยากจนคนแค้นแล้วก็ไม่มีญาติมิตรสหายไม่มีเพื่อนพูง ช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาตนตกอับมันจะมียังไงล่ะแต่ชค่ก่อนตนก็ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้ทำความดีให้ผู้อื่นได้พึงพาอาศัยบ้างแต่ตัวของตัวเองก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ขโมัวแต่เกียดคลานเห็นแต่แกดับแกนอน อย่างนี้แหละคนเกิดมาในโลกเนี่ยมันยากจนขนแค้นจนทรัพย์บปัญญามันก็เกี่ยวแค่การไม่ทําความดีนี่แหละคนเราถ้าไม่ทําความดีแล้วมันก็หมูนไปทําความชั่วมันอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกมันจะได้ยังไงกิเลสตัณหาอาวิชชาเนะ่ยมันว่าจะส่งเสริมมันให้มันเป็นใหญ่อยู่ในหัวใจเ้า มันไม่ส่งเสริมให้ทำความดีหรอกมีแต่มันจูงไปทำความชั่วนั่นแหละให้พากันเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ผู้ดใดห,หวังดีต่อตัวเองอย่าไปคิดว่ากิเลสเหล่านี้มันจะไม่ทำอันตรายแก่ตัวเอง ถ้าไม่มีกิเลสเหล่านี้แล้วคนเรานะี่ยมันก็พ้นทุกไปได้อันที่มันเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะรู้อํานาจต่อกิเลสต่างๆดังกล่าวมานั่นเมื่อกิเลสมันจูงใจไปแล้วมันก็ไม่อยากทําความดีละคนเราเบื่อหน่ายต่อความดีพอใจเบกะพอใจเบกะทาความชั่ว คนขี้คลานทําการงานมันก็ไปมั่วสมกันวางแผนเป็นโจรไปคอยแย่งเอาสมบัติผู้อื่นที่เขาหามาได้แสนทุกแสนยากไอโจรในโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละมันเกิดจากคนเกียจคลานทำการงานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ยังไยเห็นคนอื่นเขาหาได้มา ร่ำรวยขึ้นมานะกบหาอุบายไปแย่งชิงเอาดังนั้นโลกนี้มันจึงหาความสงบไม่ได้คนเกียจคร้านมีมากเท่าไรโจรขโมยยิ่งมีมากเท่านั้นเป็นอย่างนี้ถ้าคนมันคนขยันมีมากเท่าไรโจรขโมยมันก็น้อยลงก็เป็นอย่างนี้แหละ ในพระพุทธศาสนานี่ก็เช่นเดียวกันนะถ้าภิกษุส,สามเนรบวชเข้ามาแล้วเกียกคร้านไม่ทำความเมียนไม่ศึกษาเราเรียนอย่างนี้นะอารัชชีมันก็มีเยอะขึ้นไปอารัชชีปแปลว,ว่าผููไม่มียางอายน่วงทำล่วงวินัยได้โดยไม่สไม่ะทกสะทาน ไม่กลัวต่อกรรมชั่วที่ตนทำนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์อย่างนี้ในสังเกตดูนั่นเนี่ยพระภิกษุสามเนรถ้าเกียกครคล้านทำก็วัดปฏิบัติแล้วจะเป็นพระที่ดีเน้นที่ดีไม่ได้เลยเดี๋ยวไหลทั้งนั้นเลยเกียกคล้านไว้พระนั่งสมาธิภาวนา ขี้คลานปัดกวดวดตัตรอารามขี้คลานแม่จะวินทบาติอย่างนี้ตะวินธบตัตกข็ขี้คลานได้ไปอา,อาศัยผู้อื่นกินได้ยอย่างนี้นะมันจะไปเอาความดีย่างอื่นได้ยังไงอะ่ะขี้คลานทำความสะอาด ในที่นั่งที่นอนกุติที่ตนอยู่อาศัยหายารอบๆกุฏิรกรุงลังก็ไม่หาทางทำให้มันะสะอาดสะอ้านอ้างว่าแต่ทำไม่ได้ผิดวินัยคนไม่มีปัญญามันก็จะไปทำได้ยังไงแล้วคนมีปัญญาเขาย่อมคิดหาหนทางหาอุบาย แล้วนะนะอุบายทำในสิ่งที่ควรทำคนสิ้นคิดงันไม่สามารถจะแก้ไขสิ่งขาดตกบกพร้องต่างๆได้ไม่ว่าคฤรือหัดไม่ว่านักบวชเหมือนกันเลยนะต้องคอยผู้อื่นโน่นจูงไปกระจงค่อยพอเดินไปได้ ถ้าผู้อื่นไม่จูงนวเดินด้วยลำพังตนเองไม่ได้เลยอันนี้ไม่ควรนะเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีความเพียรใหญ่องค์มีความบากบัน่นมั่นหมายทำความดีทุกอย่างใช้สติปัญญา เึกสติปัญญาให้เกิดขึ้นตั้งแต่เป็นพระโพธิชัดอยู่ก็ดีแต่ก็เมื่อพระองค์ไม่มีปัญญาพราะองค์จะสร้างบาร,รมีสิบประการนี้ให้มันเต็มบริบูรณ์ได้ยังไงอ่ะเ,ะเพราะพระองค์มีปัญญานั่นแหละมันมีอุปสรรคมาขัดขวางมาให้บำเพ็ญบุญกุศลอย่างใดก็ใช้ปัญญาแก้ไข อุปสรรคเหล่านั้นให้มันลุล่วงไปให้มันได้ทำบุญกุศลมันได้รักษาสิน้นสำรวมสำรวมกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์จากบาศจากโทษต่างๆล้วนแต่เป็นผู้ใช้ความคิดมีมันสมองทั้งนั้นเลยไม่เฉพาะแต่เป็นวระโุธิสัตว์แม้ผู้สร้างบาร,รมีเป็นสาวก นี่ก็เหมือนกันเลยก็ต้องตั้งอยู่ในความหมั่นความขยันชอบความดีเกลียดความชั่วมันถึงค่อยทำดีได้คนเรานะ่ะถ้าใจมันเฉยๆเรื่อยๆไม่ชอบความดีแล้วมันก็ทำความดีไม่ได้เลยถ้ามันไม่เบื่อนนายตัวความชั่วมันก็ละความชั่วไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น ต้องพิจารณาให้มันเห็นก็ผู้ใดไม่พิจารณาก็ไม่รู้ไอ้ความชั่วมีอยู่ในตัวอย่างไรก็ไม่รู้แม้ตนทำความชั่วไปอยู่ก็ไม่รู้ไม่เห็นโทษของมันไม่คิดว่ามันจะตามสนองตัวให้เป็นทุกข์ไม่ลำพึงเลยถ้าคนลำพึงอย่างนั้นมันก็เว้นความชั่วได้สินั่นแหละ มันไม่คิดซ้ําเลยว่าในตัวของคนเราเนี่ยมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ไม่คิดอ่านเลยคนบางคนนะเพระะัฒนามันถึงรากความชั่วทําความดีไม่ได้ถ้ามันคิดมาพิพจารณาเข้ามาหากายหาใจนี่เมื่อเพ่งดูใจตัวเองนี่สังเกตดูใจตัวเองเสมอไปอันนี้มันรู้ได้เลยว่า ใจของตนนี่มันยึดเอาความชั่วอะไรไว้อย่างนี้มันรู้ได้นะจะไปคอยเี้วคนอื่นทักท้วงตักเตือนจึงรู้ตัวอย่างนี้นะมันแย่คนผู้นั้นนะช่วยตัวเองไม่ได้สักหน่อยเดียวเขาเรียกว่ายืนบนเท้าตัวเองไม่ได้ไปาอาศัยยืนบนเท้าของผู้อื่น ไอ้อย่างนี้มันไม่สมควรนะโดยเฉพาะเป็นนักบวดเนี่ยตนเองเป็นผู้มีความคิดลิเริ่มเบื้องต้นมาแล้วมันถูกทางแล้วนะ่ะอืได้มีศรัทธาเข้ามาบวดมาเรียนอย่างนี้นะบุญกุศลน้นหลังมารดนบันดาลจิตใจแล้วมันถึงได้มีศรัทธาแรงกล้าสละบ้านเรือนญาติมิตรพ่อแม่พี่น้อง เงินทองเข้าของมาบวชคิดดูแต่ขั้นเมื่อหนีจากความวุ่นวายภายนอกนั้นมาได้แล้วมาอาศัยลมเงาพระพุทธศาสนาเข้าไว้แล้วได้อยู่สบายๆแล้ว,วเกียร์คลา้นแบบนี้นะเอาแล้วไม่ขยันขันแข็งทำความดี ไอ้อย่างนี้มันก็เจริญก้าวหน้าไปไม่ได้แล้วบุญกุศลก็ไม่เจริญขึ้นในใจิตใจเพราะว่าผู้นั้นบวชเข้ามาไม่ได้ตั้งใจว่าจะบวชมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีบางคนก็เจตนาไม่บริสุทธิ์มาบวช เกียจติคลานทําการงานภายนอกแล้วก็คิดว่าไปบวชเนี่ยจะไม่ได้ทําการงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดินจะได้อยู่ร่มอยู่เงาสบายไอ้อย่างนี้เราก็น้มาบวชพูดเช่นนี้แหละนักบวชเช่นนี้แหละเมื่อเกียจติคลานะไม่เพียนไม่ยามละความชั่วทําความดี เ่าเจตนาเบื้องต้นนั้นมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วเจตนาในท่ามกลางในเบื้องปลายมันจะดีได้อย่างไงอ่ะถ้าผูใ้ใดมีเจตนาในเบื้องต้นเห็นโทษของกิเลสตัณหาเห็นโทษของความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้มันก่อทุกข์ก่อยากให้ดวงจิตอันนี้มากมายจิตนี้อย่าเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในวัฏฏสงสารนี่ ก็เพราะกิเลสตัณหาเหล่านี้แหละมันสั่งสมไว้ในจิตใจสมากแล้วไม่เพียรละมันเลยอย่างนี้นะมเมื่อเมื่อเมื่อไม่เพียรละมันก็สั่งสมมันแหละเฮ้มันเป็นอย่างนั้นสั่งสมมันมากๆเขากกมีอิทธิพลมันก็ชักลากจิตใจไปทำความชั่วด้วยกายด้วยวาจามันก็ไปอย่างนี้สายของกิเลสนะ มีอยู่ทมงไปในโลกนี้เนะี่ยผู้รู้อำนาจแก,ก่กิเลสตัณหาเนี่ยผู้ไม่รู้อำนาจแก,ก่กิเลสตัณหาใ่มีน้อยเต็มทีหลังที่เราจะเ,เราเห็นกันมาอยู่ทุกวันนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนะี่ยก็ต้องพิจารณาให้มันรู้เรื่องราวชีวิตของตนเองนี่นะ่ะโดยแจมแจ้งตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อรู้เรื่องของตัวเองโดยเฉีมแจ้งแล้วผู้นั้นมันก็ละชั่วทำดีได้อย่างว่านั่นเองขยันทำคนงามความดีไม่เกียรคร้านเลยถา้ามัวจะเกียบกคร้านอยู่หน่อยความชั่วมันก็แทรกแซงเข้ามาอีกแล้วแต่พินเดได้ทำชั่วพูดชั่วไปชีวิตก็เหลวไหลไป <c oughs> ดังนั้นแหละ ให้พึงพากันเข้าใจวิถีชีวิตของตนของตนไม่ใช่ว่ามันไม่มีศัตรูนะชีวิตนี่นะมันมีกิเลสนี่นะเป็นศัตรูคอยจองล้างจองผ่านจูงไปจะทำความชั่วนเรื่องของกิกเลสต้เป็นอย่างนี้แหละมันจะไม่ จูงให้คนเราทำความดีเลยอวิชาตัญหาเนี่ยมันจูงไปทำแต่ความชั่วนั่นแหละคนเราอ่านแม้ความชั่วความดีนี่ก็ไม่ออกส่วนหลายนะตนทำความชั่วไปก็นึกไม่ได้ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความชั่วนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ไม่คิดไม่คำนึงเลยไม่ดำริดในใจเลยมีแต่ทำมันไปตามอำนาจของกิเลสกิเลสมันจูงไปทำความชั่วอะไรก็ทำไปตามมันมันจูงให้ไปฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสากล่าวมุสาวาสด,ดื่มสุร,ราเมรัยกัญชายาผินเฮโรอีน ก็ทำไปตามอำนาจในความอยากโดยไม่ทบไม่ได้ทบทวนเลยว่าไอ้ตนอยากไปเช่นนั้นมันมีคุณหรือมีโทษทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้านี่ไม่ได้คิดเลยก้มหน้าทำมันไปตามหน้าของตัญหาอย่างนั้นแหละ <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชตนเคยร่วงทิกขบทวินยัย ข้อไหน ừ, ก็ล่วงอยู่นั่นแหละไม่มีการสำรวมระวังแนี่อย่างนี้มันจะเจริญด้วยบุญด้วยกุศลได้อย่างไรอ่ะเพราะว่าใจมันนนอมไปทางกิเลสบาปธรรมนะมันพอใจไปในกิเลสบาปธรรมเน้วจะให้บุญมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะนั่นแหะพิจารณาดูให้ดี ถ้าผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างว่านี้แล้วว่ากิเลสมันเป็นศัตรูต่อตนเองจริงๆเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยพญายางตนเองน่ะผู้นั้นก็จะไม่เลี้ยงกิเลสไว้จะพยายามกระจัดมันออกไปเรื่อยๆจนความจะหมดจะสิ้นปฏิบัติไปฝึกตนไป จนกลัวว่ามันฝึกไม่ได้เอา้ามันเดินไม่ได้ก็นนั่งมันนั่งไม่ได้ก็นอนนอนอยู่ก็ภาวนาอยู่มีอุบายเยยบายสอนใจตัวเองอยู่ไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ดีก็จะไปดิ้นลอนแต่ วันไว้ไปตามแต่ทุกขเวทนาอยู่นั้นไม่อดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนามันก็พินาาในไม่ออกแล้วไม่มีอุบายอะไรแล้วดังนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราต้องอดทนต้องอดกั้นต่อทุกขเวทนาเมื่ออดกั้นต่อทุกขเวทนาได้มันก็มีอุบายเย,ย็บคายสอนจิตอันนี้ไอ้รู้เท่า ทุกขเวทนา,ทาต่างๆได้มีนักบวชนอกพุทธศาสนาไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรเป็นภัยใหญ่ของโลกพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกแกลเป็นภัยใหญ่ของโลกหมายความว่าเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกอะไรนี่บุคคลจะพ้นภัยนั้น ได้ด้วยอาการอย่างไรก็องค์เจ้าทรงตรัสตอบว่าบุคคลจะบุคคลจะพ้นจากภัยทั้งหลายเหล่านั้นได้ด้วยละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาถ้าละความยึดมั่นถือมั่นในขันห้านี้ลงแล้วเมื่อใดนั่นแหละถึงจะพ้นจากภัยเหล่านั้น เพราะว่าภัยทั้งหลายคือความแก่ความเจ็บความตายมันเกิดมันเกิดมาจากความเกิดเมื่อมันไม่เกิดเป็นขันหานี้แล้วมันก็ไม่มีแก่มีเจ็บมีตายแต่ในเมื่อคนใดยังหวงขันหานี้อยู่ตราบใดแล้วก็มันก็ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วใส่ตัวกรรมดีกรรมชั่วก็ นำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปอย่างนั้นแหละให้พิจารณาดูแล้วเกิดที่ไหนแล้วแล้วพิจารณาดูว่าได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรนะมีแต่ไปเกิดสวยไปผลบุญผลบาปที่ทนทำมาแล้วหมดบุญหมดบาปแล้วก็ตายไปเท่านั้นแหละคนไม่ทำความดีอะ มันเบง้นคนทำความดีแล้วเกิดไปชาติใดพบใดแม่จะยากลำบากอย่างไรก็ต้องอุตส่าห์ทำความดีให้เกิดที่มีขึ้นในตนถ้าผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเห็นทุกข์แห็นัยสงสารเนอภาวนาระอุปทานในขันห้านี่เสมอเสมอไป ภาวนาน้อมจิตปรงสังขารลงไปปรงขันห้าลงไว้ตามสาภาพของมันมันจะแปรปวนไปไหก็แล้วแต่มันใจเราจะไม่หวั่นไหวไปตามมันมันจะทุกข์ทนได้ยากลำบากอะไรก็ตามมันเราจะไม่ทุกข์ทนได้ยากไปตามมันเราจะทำความรู้เท่าทุกเหล่านั้น ถ้าเป็นผู้มีอุบายแยบคายอย่างนี้นะความทุกข์มันก็ต้องเบาวางออกไปจากกิตใจนะเพราะมันเพียรละอุปทานนี่ความยึดถือมีอุบายแยบคายสอนใจตัวเองเรื่อยไปถ้ารู้ว่าบุญของตนยังน้อยอยู่ยนี่นะก็หาอ,อุบายแยบคายสอนใจของตนให้ชื่นชมยินดี ในการทำบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทางไหนมันจะก่อให้เกิดบุญกุศลนะเราก็ทำลงไปทั้งนั้นเลยทางใดมันเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็เว้นเลื่อยไปอย่างนี้นะอย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้อยากจะพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสารมีความเกิดเป็นต้น เหน่านี้โดยแท้จริงเมื่อเป็นเช่นนี้นะเราจะไปลั่งรอทำไมในเมื่อความทุกข์มันมีอยู่แท้ๆอยู่ที่กายที่ใจเนี่ยทุกข์กายก็เพราะกายนี้มันไม่เที่ยงบุญกุศลที่มาตกแต่งกายนี้ก็ไม่เที่ยงบาปที่มาตกแต่งกายนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เมื่อไปท่วงแล้วไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปวนกระทบก,กับจิตจิตไม่รู้เท่าจิตก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากถ้าจิตรู้เท่าแล้วมันก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนเอาทุกข์ใจแบบนี้ทุกข์ใจก็เพราะไม่รู้เท่าขนาอย่างว่านั่นแหละเมื่อไม่รู้เท่าขนาแล้วมันก็สร้างกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดให้เกิดขึ้นในจิตใจนี่ กิเลสพันหน้าตันหาร้อยแป้มันก็รบกวนจิตใจให้อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดถึงก็ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไปสร้างกรรมสร้างเวนใส่ตนเองไปอันนี้แหละเรียกว่าผู้ไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนะก็คนทุกข์ไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพากเพียรไม่ยามพิจารณาให้มันเห็นทุกข์เห็นไปใสงสารให้ได้ทำไมเช่นั้นแล้วมันจะไม่หมุนเข้ามาปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี่หรอกก็จะเป็นคนเจ้าทุกข์ล่ำไปอยู่นั่นแหละดังแสดงมา